สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะมาสอนแต่งหน้าในลุคไปเรียนแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลย
ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็ลงพลอยก็ลงเบสเขียวนะคะกับ BB นะคะของมิเซกิยอนลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเบสเขียวนะคะกับ BB EGF นั่นเองนะคะสองตัวนี้แล้วก็ลง ใต้ตานะคะด้วย Etude ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็น liquid เนี่ยนะคะ ที่ให้ตาแบบปิดรอยลงรอยดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพลอยก็จะ ลงแป้งนะคะ ก็คือแป้งฝุ่นมิเซกิยอนนั่นเองสมดแล้วอะ ได้เลิกซื้อใหม่อีกแล้วนะคะ ก็จะมากรีดตานะคะ เป็นสิ่งที่มีหลายคนเรียกร้องมาว่าพลอยกรีดตายังไงนะคะ ก็สิ่งที่ใช้ก็ Etude นะคะ ตัวนี้ค่ะ Oh My Eye นะคะ สำหรับพลอยจะไม่แต่งตานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเขียนยังไงนะคะ เริ่มต้นเลยก็ วาดนะคะ ตามตาของเราเลย แล้วพลอยก็จะทิ้งหางลงมาแบบนี้นะคะดูใกล้ๆนะ ง่ายๆเลยนะทิ้งหางลงมาอย่างเงี้ย แล้วอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บ นี่นะคะก็เขียนตาแบบเดียวกันเสร็จแล้วนะคะสองข้างก็คือทิ้งหางลงมาแบบนี้นั่นเอง แล้วก็รอมันแห้งสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้เป็น pencil liner นะคะ แบบดินสอพลอยใช้ของเหมยลินดานะคะ นี่แพ็กเกจมันก็จะเป็นแบบนี้ คือซื้อมาตุนหลายอันมากนะคะ ถ้าอยากได้ก็สั่งกับพลอยได้เหมือนกันนะ คืออุปกรณ์การแต่งหน้าของพลอยแทบทุกอย่างอ่ะก็คือสั่งกับพลอยได้เหมือนกันนะคะ ฝากติดตาม IG ร้านด้วยนะคะ แล้วก็เขียนแหกตาขึ้นนี้แล้วก็เขียนนะคะ ถามว่าการทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไรนะคะ ก็อย่างที่พลอยเคยสอนแล้วว่ามัน จะช่วยทำให้แบบว่ามันไม่ดูหลอกอ่ะ มันทำให้ตา มันสมบูรณ์นะพูดง่ายๆจะแอบน่ากลัวนิดนึงแล้วตอนทำ ถ้าใครแบบอยู่กับแฟนแล้วแต่งหน้าแฟนแฟนตกใจเฮ้ยเป็นไรแหกตาทำไม นะคะอ่ะพอเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าใครที่ชอบลุคแบบเนี้ยเนี่ยแบบดูไม่เยอะเกินไปก็อาจจะเสร็จ คือเสร็จกับตาได้แค่นี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าพลอยเป็นคนที่ไม่ชอบแค่นี้ แต่ว่าก็จะมีเขียนหางตรงหางตาอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวดูว่าเขียนหางตาไม่ใช่ที่สองนะตัวเดิมเขียนแหกตาลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็วาด นี่มันก็จะได้แบบนี้เลย แบบตาที่พลอยเขียนเป็นประจำนะคะ ก็แค่นี้เองแล้วก็
ก็ถ้าเป็นลุคที่พลอยแต่งไปทำงานหรือออกไปข้างนอกนะคะพลอยก็จะติดขนตานั่นเองค่ะ
แล้วพลอยก็ไปเขียนตาเสร็จแล้วสองข้างแหกตามันก็จะเป็นตาที่แบบว่าพลอยเขียนประจำอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่า
ขั้นตอนต่อมานะคะมันก็จะใช้อันสีขาวอะไรก็ได้นะคะทาหัวตานะ
นิดเดียวพอนะคะ สาบานว่านิดเดียวนี่คือมึงแต่งหน้าไปเรียนใช่ไหมคำถาม มันจะเป็นแบบอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีสักวันหนึ่งสองวันที่แบบว่าจัดเต็มบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็ดัดขนตาปัดขนตาพอ
ค่ะนะคะ
ไปดัดขนตาปัดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาปัดแก้มกันนะคะด้วย Etude นะคะซึ่งพลอยเพิ่งทำตกแตกไปนะคะ ซุ่มซ่ามมาก ร่วงแตกเลยนะคะ ต้องซื้อใหม่อีกแล้วนะคะ ก็ยังใช้ไปก่อน ช่วงรอนะคะ ก็ปัดไปเลย อย่าให้ต่ำลงมาจนกว่าจมูกเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูแบบว่า ไม่รู้ดิ ถ้าเราปัดลงมามันก็จะดูเป็นอีกลุคนึงไปอะถ้ามันอาจจะดูแก่ขึ้นมั้งมโน นะคะพอปัดเสร็จแล้วก็ทาลิปสติกนะคะพลอยก็ทาลิปสติกนะคะ ตอนนี้ใช้ของ มิเซกิยอนนะคะ ใช้เป็นสี 703 นะคะสีชมพู ก็คืออันนี้ทาวัสลีนไปแล้วนะคะ แล้วก็ลงแป้งทับไปแล้วนะคะ แล้วก็ลงสีได้เลย พอจะทาในปากอย่างนี้นะ สีจะติดทั้งวันติดดีมาก แต่มันก็จะแห้งๆ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก่อนที่พลอยจะไปเรียนพลอยก็จะทาครีมกันแดดนะคะ ของ Morning Skin ตัวนี้ ทำไมต้องร่วงนะคะ ก็ทาแขนขาเรียบร้อยนะทาให้ดู ก็ดีอย่างที่ว่าเกลี่ยง่ายนะคะ ไม่ติดขนไม่ติดเบาะรถนะ ไม่ติดกระเป๋า คือแต่ก่อน เราก็เป็นอีกแล้วก็อะไรใช้ก็ใช้ไปไม่รู้ค่ะได้มา ใช้ของ Morning Skin นะคะ ก็มันติดทั้งวันเลยอะ ยันเย็นอะนะ ดูนะอะไรก็ไม่ลอกเลือนนะ แล้วที่สำคัญแม่งไม่ติดกระเป๋า แล้วเนี่ยแห้งไปกับผิวละนะคะ นี่ก็มันคือสำหรับพลอยก็เป็นคนขาวอยู่แล้ว พอทามันก็ทำให้ดูแบบว่า balance กับหน้านิดนึง เพราะว่าหน้าแม่งขาวอะไรเงี้ย ตัวจะดำก็ไม่ได้ใช่ปะก็ทาไปเรียนนะคะ แบบนี้ ข้าง แล้วก็จะได้ไปเรียนอย่าง happy โอ้ยไม่ได้เรียนไปสอบถามว่าแต่งหน้าขนาดนี้ทำไมไปสอบแค่45 นาทีกับก็ทำคลิปไปดูถูกไหมล่ะคะนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ขาวแล้ว ไปเรียนได้แล้ว เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ และสำหรับเสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคการแต่งหน้าพลอยก็ไปมัดผมอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ finish look แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด repost ด้วยพลอยด้วยนะ บ๊ายบาย